สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน
เย
เย้้ ว้าว
และก็วันนี้เราก็กลับมากับรายการแข่งสร้างที่หายไปนานมากๆกันเลย
ว้าวว้าว
เย่
ใช่
วันนี้มากันตั้งสี่คนนะคะทุกคนแล้วโจทย์ของเราก็คือจะสร้างบ้านยังไงถ้าต้องเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันในโลกนี้นะคะก็แล้วแต่จะทำเลยนะคะทุกคนแค่นั้นแหละไปทุกคนซูมกันเลย
เย่ ซุมก่อน
ซูมแค่พื้นที่
คนที่สองล่ะ
ส่วนเวลาของเราก็คือกี่นาทีนะ
เอื้อ สามสิบนาท
สามสิบ
สามสิบนาทีใช่แล้วสาม
ี
สอง หนึ่งจับเวลาไปเวลาเดินเรียบร้อย กับการทำบ้านนะคะทุกคน
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านยังไงดีค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
<laughs>
โอเคค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีที่สุด
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับ
มันกลางไหมเนี่ยกลางแหละ
สามสิบนาทีเอาให้คุ้ม
โอ้
วางแปลนไว้ยังไงสร้างใหญ่กว่าแปลนเท่านั้นหยอกหยอก
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นนะ
หยอกหยอก
มีหยอกด้วย
ไม่มีทางหรอกสร้างใหญ่กว่าแปลนเดี๋ยวมันก็ไม่ทันสิ
ไม่แน่คูปองต้องลอง
พี่บุ๋มพี่เออใช่เดี๋ยวลืมเอ่อพวกบล็อกแสงอ่ะใช้เป็นบล็อก light ได้ไหม
หึ
ไอ้ทับกิฟไลท์อะเหรอ
ทุกคนเคลียร์เอ่อใช่ใช่ใช่เคลียร์ตัวให้ว่างหน่อยสักช่องเคลียร์แล้วบอก
เคลียร์แล้วหนึ่งสองสามเอ้ยเอาว่าว
เออได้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 เอาว่าบล็อกไลท์ว่า
ิ เอาว่า
ใช่อันนี้ใช้แทนบล็อกแสงเลยนะใช่
หลอดไฟ
แล้วมันเอาออกไงอ่ะ
บล็อก หมายถึงบล็อกไฟเหรอ
เมื่อกี้วางเล่นไปมันเอาออกยังไงอ๋อ
ก็เราเราก็ไปที่บล็อกไฟแล้วก็ตีมันเลย
มันก็ถือไฟ แล้วก็ทุบใช่
อ๋อ โอเค
มันจะสะดวกสบายกว่าแบบไม่ต้องมาแอบบล็อกอะ
อืม
นี่สุดยอดไปเลย
yeah สุดยอดไปเลย
ทำไงล่ะ
เวลาตัดออกเอาในคลิปไง
มัน แก้ไขไม่ได้แล้ว
มันมันมันเดินมันเดินหน้าไปแล้ว
เอ๊ะ
งั้นเราจะทำเป็นแบบ
เคยมีเคยทำบ้านหลังหนึ่งไว้แต่ไม่ใช่ร้อยวันหรอก
อุ้ยอุ้ย
แต่ว่ามันแต่ว่าก็ใช้ได้แหละอะไร
อุ้ยยัง
เป็นไรเป็นไร
เป็นคนเนี่ยแหละพี่
มันเป็นเป็นเทคนิคคูปองแบ่งเบนความสนใจ
บ้าน่ะไม่เคย
ที่ใส่ไม่ได้เลยนะ
ไม่เคยเลย
อืม
นั่งวางบล็อกพื้นทีละบล็อกนี่
ทำไมตอนนี้เสียงถึงได้ปีมปีมโอเค
สุดปีจริงๆอีกกี่นาที
อืม
ใจเย็นนะพี่เพิ่งเพิ่มเสียงบูทขึ้นเมื่อกี้โอ้โหเอากลับไปเท่าเดิมเลยไป
เราเราแม่งรีบอ่ะ
อ่ะกลับไปเท่าเดิมดีกว่าโอเค
<laughs> คือปากอะเอาตรงๆว่าเอาปากไว้ที่เดิมเลยเว้ย <laughs> แต่แบบเสียงไมค์กากรับแบบไม่เท่ากันอันนี้งงมาก
เราเราได้ปรับให้
อะไรวะน่ะ
Discord มันปรับอัตโนมัติหรือเปล่าอะ
เอ่อไม่ได้ปรับพี่ปรับแค่ตัดเสียงรอบข้างไว้เฉยๆใช่ปรับไว้แค่นั้นแหละ
เหลืออีกยี่สิบหกจุดสี่ห้า
ไม่ไวจังวะ
โอ้มีจุดสี่ห้าซะด้วยแหม
ทำไมไวจังอะ
นั่นดิพี่
ไม่รู้ไม่ชี
อ้าวเราโกงเวลานี่
เฮ้ย อ้าว
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
ทำอย่างงี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาเวลาไหนไปโกง
มีสิเยอะ
เวลานั้นไง
ก็เราเป็นคนจับเวลานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โดน
ถ้ามันมี add-on จับเวลาให้ก็ดีสิโธ่เอ้ย
อาจจะมีก็ได้นะ Add on จับเวลา
เออ
add-on เนาะ
ไม่แค่พูดว่าอาจจะ
ใช้กับ ใช้กับของเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีไม่รู้ต้องลองหาแต่ก็ลงไม่เป็นอยู่ดีอะนะอืมมันโคตร basic เลยว่ะบ้านหลังนี้
มันก็ต้อง เบสิก อยู่แล้ว
ใช่
มัน
ไม่ให้เบสิก
basic แบบ
เราเรา
จะให้เป็นยังไงอะ
เออ เราจะไม่เอาหรูหรอก
basic โคตร
เออ
คอยดูนะจะมีคนทำบ้าน modern ออกมาหรูๆอยู่
รู้ รู้เลยว่าใคร
พี่บุ๋มแน่ ๆ เลย
ไม่ใช่
ใช่
มันไม่
<chuckles>
มัน
ใช่แนวเอา
ใช่แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
ชีวิตรอด
ใช่แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วพูดอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ได้อะไรอ่ะ
ถ้าไม่ใช่
ไม่ไม่ได้อะไร <chuckles> ไม่ได้อะไร
ถ้าไม่ใช่ได้อะไร
เอ่อได้ dislike ได้ dislike เดี๋ยวน้องไป dislike ให้
เออเหอะ
เพราะว่ามัน
ช่วยไม่ได้อะครับนี่มันบ้านเอาชีวิตรอดอืม
มันแบบ มันหลอกดาวน์อะ ก็เลยจะให้ dislike
ตัวเองตอบไม่ถูกนะ
ก็เงียบ แล้วก็เงียบเลยทุกคน
เหลือเฟือเวลาวันนี้บอกเลย
เหลือเฟือเท่ากับ
ใครสร้างเล็กนี่น้อยหน้าคนอื่นนะ
โอ้โฮ หยามเว่อร์
อืม
ดูความหยามนี่สิ
<laughs> ไม่ ไม่ได้หยามเลย
หยามมาก
มันคือความจริง
<chuckles> มันคือการหยาม
ความตรงไหน
อุ๊ย
อื
ลงไม่ได้ติดเพดาน
ม
<laughs>
<laughs>
ได้เหรอพี่
ไอ้เหี้ย สร้างบ้านยังไงวะลงบันไดไม่ได้
เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะ
<chuckles>
เฮ้ยไม่ดีกว่าไม่ค่อยเข้ากันเลยแฮะเอาออกไปซะจริงจริงมันจริงที่สุดไม่ค่อยดูเหมาะสมกับการเป็นว่านหนึ่งร้อยวันเท่าไหร่เลยทำง่ายดี
สร้างใหม่
ก็สร้างเพิ่ม
โอ้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ
สร้างเพิ่ม
สร้างใหม่ <chuckles>
เท่านั้นเอง
มาขนาดนี้แล้วไม่ได้นะ
ก็แค่สร้างเพิ่มเท่านั้นพี่ ไม่มีอะไรยาก
ใช่ครับ
นี่มันก็ใหญ่เกินไปแล้วคูปอง
ไม่ใหญ่เกินหรอกพี่ มันไม่มีคำว่าใหญ่เกิน
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหลือยี่สิบสามนาทีแหละ
เกใหญ่เกินไปแล้วกูเนี่ย
ไม่เป็นไรชิลๆ ชิล ๆ ชิล ๆ
ชิล ๆ นะ ชิล ๆ
ชิวๆนะโอเค
ชิลๆ ชิล ๆ คือ แต่ง บ้านเสร็จ แต่แต่งไม่ทัน
เย้ เย้เดี๋ยวตอนนี้
Trapdoor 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 นั่นแหละก็ต้องเผื่อเวลาไงจริง
เฮ้ยยะ จริงที่สุด
จริงแท้แน่นอน
คือตอนเนี้ยมือเป็นระวิง
เราจะไป เราจะ อย่าไปกดดันสิ มันไม่มีโจทย์นะเว้ย
ใช่
พี่
มันโจทย์
ไหม
แต่แบบ
ก็แค่แบบ ร้อย ร้อย วัน ทำ ทำไงก็ได้ให้บ้านมันดูใหญ่แค่นั้น แหละ <chuckles>
จริงนี้จริงที่สุด
<chuckles> ไม่ได้
โอ้โหสักพักนิ้วเป็นตะคริว
คือตอนเนี้ยเสียงเมาส์น่าจะเข้า เข้าคลิปหนักมาก แต่ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินนะ
<laughs>
พี่ไม่ได้ยินเลย
ไม่พี่ คือเข้าคลิปพี่ ไม่ ไม่ให้เข้าอย่างงั้น
อาจจะไม่เข้าก็ได้พี่ยังไม่ได้ยินเหมือนกันหรือว่าใน
ไหน
Discord มันติดตัดเสียงเงี้ยหรอ
ใช่ Discord มันตัดเสียง
ใช่ Discord มัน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 มีโหมดตัดเสียงอยู่อะ
อืม
Yes yes
พี่ก็ใช้อยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดพี่ไม่เปิดอะไมค์พี่มันจะแบบ
<chuckles>
<chuckles>
ทุกอนู
เอ Suppression
วิ่ไหนๆก็มาขนาดนี้แหละ
จริงพี่ ทำเลย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คิดเป็นพี่เลยเออ
ทำไปเลย
ใช่พี่
เออคฤหาสน์ไปเลย
อย่างนั้นเลย
เออ
ใช
เออใช่ไหม
คฤหาสน์ไปเลย่ แต่งแต่งไม่ทันช่างมัน
ใช่จริง
เออใช่ไหม โอ้นับหนุนกันดีเหลือเกิน
ใช่
แน่นอน
ของตกแต่งที่เอามาขอได้ใช้ก่อนได้ไหม
สายบัฟ ก็เข้าไปตกแต่งก่อน ดิ <chuckles> ค่อยออกมาทำข้างนอก
มันไม่ได้ไม่ได้
มันได
โอ้ทำบ้านไม่
้
balance แล้วหนึ่งไม่เป็นไรครับ
ไม่ ไม่บาลันซ์เหมือนกันตอนเนี้ย
<chuckles> ทำบ้านไม่ไม่ balance แล้วหนึ่ง
ตอนแรกนับมาอย่างดีเลยตอนนี้คือแบบอืมช่างมันแล้วกัน
ตอนนี้เหลือเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
แล้วยี่สิบเอ็ดนาที
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
สอง
ยี่
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่ง
อ๋อ สองหนึ่ง สองหนึ่ง
สองหนึ่งโอเค
ยี่สิบเอ็ด
ใจหายใจคว่ำ ใจหายใจคว่ำเลยเมื่อกี้
คิดว่ายี่สิบแปด
ได้ยินว่า ได้ยินว่า สิบเอ็ด สิบเจ็ด
ใจเย็นนะ
อืมเหมือนเหมือนกันเหมือนกันได้ยินได้ยินสิบเจ็ดเหมือนกัน
<laughs>
หูนะหูนะ
<chuckles> โห
ขอโทษ ขอโทษ
บูบี้ว่ะ
ขอโทษที่หูไม่ค่อยดี
ใช่
เราต้องเพิ่มสีสันให้หน่อยสิ
โหไม่ค่อยดี
ใช่ไหม
บ้านสายลุงไปเลยสีสันอะ
พี่บุ๋มสร้างให้ดูก่อน เดี๋ยวสร้างตาม
<laughs> ได้แต่คลิปอื่น
พี่เปิดเลยพี่ อืมเดี๋ยวตาม
ได้แต่คลิปอื่น คลิปนี้บ่ได้จริงๆ
นี่เราต้องมีสีสันให้บ้านเราหน่อย มีสีสันกันหน่อย วู้ฮู้
วู้ฮู้
วู้
no
เย้
no
สนุก สนุก เย้
ว้าว
พยายามมาก
ว้าว
อ้ายไม่สบาย
ข้างบนมันด
ไหววะเนี่ยู
โล้น ๆ ดังนั้นเราจะ
ปวดมาเลยค่ะโลนๆเนี่ย
ฮะ
เปล่า <laughs> เปล่า
มุกอะไรอะ
เปล่าเลยเอาก็บอกว่าโลนๆนะไม่ใช่มุกมันคือคำถาม
มุกอะไรเนี่ยทุกคน ไม่ มันคือ มันคือไม่ใช่มุกอะ
ไม่ไม่ใช่มุก
ใช่ไง ก็มันไม่ใช่มุกไง
ผู้ใดบอกมันเป็นมุก
เออ
ใส่ไม่ดีอะ อืมดิฟสเลตช่วยได้โอ้โห
เย้ เสียงคีย์บอร์ด เสียงเมาส์เข้าทุกเสียงเลย ทำไมเขาจริงจังกันเลยอะ กับเรา
จริงจังไม่มี
เราคิดไปเองเปล่า
คือแบบ
เออคิดไปเองใช่ไหม
เราจะฟ้องเลยนะทุกคน
ทุกคน ทุกคนกำลังคุยผ่านจิตวิทยา
เราจะฟ้อง มีสีสันกันหน่อย วู้ฮู้
ว้าวหลังคาไม่ได้วู้ฮู้
เย้ ยังไม่ ตกแต่งข้างในเลย เย้ มันต้องมีทุกอย่าง
โอเค พี่พี่แต่งพี่แต่งบ้านแล้วนะ
หลังคาเลยมันจะสูงขนาดนี้โอ้โหพี่บิ๊ก
เฮ้ย ขิงเหรอเนี่ย
อีกตั้งสิบแปดนาที
ก็นั่นนี่แหละสิบแปดทีแต่งบ้านดีกว่า
โอ้
<chuckles>
โหเน้นแต่ง
มันก็ต้องเน้นแต่งสิพี่
อืมไม่แต่งไม่ได้
จริง
รักจริงหวังแต่ง
อ๋อเพราะจริงจังก็เลยแต่งนะเห็นไหมมีคนคิดเหมือนกันเลย
จริง
<chuckles>
เออเครียดเลยอะ
ว้า ว
เดี๋ยว ไม่นะ ได้
ชึบ
ปะดับปั๊บ ปะดับปั๊บ
พี่เกียจวางบล็อกเหลือเกินนะ
ขี้เกียจวางก็แค่ทับฟิลเท่านั้นเอง
มันน่าจะมีไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปไหนอะ
ไอ้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรที่มันจะแบบวางเลยอะแบบว่าเราทำแค่ครึ่งเดียวอะ
ทำแค่ครึ่งเดียวแล้ววางเลย
เราวางแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ใช้คำสั่งอีกครึ่งหนึ่งให้มันก๊อปปี้กันมาเลย
ฮะ
World Edit หรือเปล่าที่ทำได้
น่าจะเป็น
ไม่เคยทำหรอกเห็นคนอื่นเขาทำอะนะ
มันมีคนหนึ่งเคยทำอยู่อะในเซิร์ฟเราอะ อยู่ๆก็ก๊อปของแล้วก็วาง
ไหนมาดู easy
ได้ไงไม่รู้ ในเซิร์ฟนี้อะ ในเซิร์ฟนี้ด้วยประเด็นอะ
ใครวะ
ใครวะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ดูว่าพี่ทำไม่เป็นแล้วหนึ่ง
จำไม่ได้เหมือนกัน แต่จำได้ว่าในเซิร์ฟนี้มันเคยมีจริงๆนะ
ปึ๊บ
มีคนที่แบบก๊อปวางของอยู่
แล้วก็บล็อก
คลาสที่สร้างโคตรยากเลย
อาจจะเป็น อาจจะเป็นพี่ท็อปก็ได้มั้งถ้างั้นน่ะ
ปึ๊บ โหแค่วางหลังคาก็หมดไปแล้วห้านาทีร้องเลย
ก็ร้องเลยดิพี่
ไม่ร้องร้องไม่ได้เดี๋ยวข้างห้องได้ยิน
ลอง
เพลงดีกว่า
<chuckles>
เดี๋ยวติดป้าย
ห้องได้ยิน
กรุณาเบาเสียงค่ะไม่ได้นะ
วาย วาย วาย
สูงไม่สูงไม่รู้ตอนนี้ถึงถึงป้ายที่เป็นหมายเลขแล้วอะ
โอ้โฮ
<laughs>
เกินไปเปล่า
โทษนะ อันนั้นคือสร้างสร้าง
ไม่ใช่หลังคา
สร้างแมนชั่นเปล่าเนี่ย โทษที
ก็เกินไปเปล่า
ตอนตอนแรกมันก็เล็กๆอะไปไปมาๆมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอะงงเหมือนกัน
งง เขาสร้างแมนชั่น
ว้าวมันก็ได้อยู่นะ
อ๋อได้อยู่
บูบี้
ใครบูบี้พี่ ใครจะมากล้าบูบี้พี่บุ๋ม ปะโถ พี่ฟ้องมา
โอ้โห ใช่ไหมไม่กล้าบูบี้พี่เท่าไหร่
อืม จริง ใครเขากล้าบูบี้บู
สแรปสแรป
ใช่
จริงไม่จริงอยู่กี่คนคะเนี่ยได้ข่าวว่าอยู่คนเดียว
สองคนแน่นอนอยู่แล้ว
เดียวครับมีห้องนอนเดียว
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง
ทำไมหรออยากมาอยู่ด้วยเปล่า
เปล่า ไม่
แน่
ไม่ <laughs> ไม่
โควิด โควิด
บูบี้ว่ะคูปองแม่งบูบี้
แน่นอน แน่นอน
ให้มันได้มันได้เฮ้ย
โอเคเราจะเน้นคอนเซปต์เหมือนเดิม
ใช่พี่ อย่างงั้นเลย เห็นด้วยที่สุด
เออมีทุกอย่าง
จริงแท้ถ้าไม่จริงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่จริงก็ไม่หวังแต่ง ฮะ
เอา
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
บ้าน่ะ
บบบ้าไปแล้ว
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้
พลาดนะ
มันเกิดอะไรขึ้น
เสียง เสียงหลงอะไรขนาดนั้น
บูบี้
<laughs>
บูบี้อีกแล้ว
บูบี้
หลงว่ะ <chuckles> หลงแบบหลงอะ <chuckles> ของตกแต่งอีกกี่นาทีอะ
ด้วย
ตอนนี้รวยอีกสิบสี่นาทีครึ่งเจ้า
สิบสี่ครึ่ง สิบสี่ครึ่ง โอ้ เหลือเฟือ
โหเหลือเฟือด้วยว่ะ
เหลือเฟือเลยเนี่ย
สร้างไม่เสร็จเลย
เหลือเฟือมีคนเหลือเฟือ
เหลือเฟือแล้วจริงเนี่ย โอ้โฮ บังประตูบ้านด้วย ช่างมันไม่ไม่แก้
โครงบ้านยังบ่เสร็จเลยจ้า โอ้โห แล้วไงต่อ
รักจริงหวังแต่งอยู่เลย
นั่นสิ
โอ้โห
เฮ้ย ยังไม่ move on เลย <chuckles>
<laughs>
โหแต่มันมันบังมากเลยอะ
ซีชิตัสกัน
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันก็ไม่ได้บังขนาดนั้น
เป็นเป็นเป็น จริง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 
ใช่ใช่เนาะ
อืมใช่พี่ก็ว่างั้น
พูดพูดอะไรกันเราอะฮะ
<laughs>
พี่พี่ไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ย
ไม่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 รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่นะพี่
ไม่รู้เรื่อง
แต่จริง
บิ๊ก
ไม่รู้เรื่องพี่ออกจากแก๊งไปเลย
โอ้
อ้าว
ผมก็ไม่รู้
ไม่นะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวออกจริงเลย
ออกจากแก๊งไปให้หมด เฮ้ย พี่บุ๋ม
<laughs> คูปอง <laughs> คูปองเริ่มเองพี่ไม่เกี่ยว
ไม่ เราต้องมีของทุกอย่างสิ ไหนๆเราก็เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะนะแต่ไม่มีโต๊ะ enchant
มีของทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่มีโต๊ะ enchant
แล้วยังไงต่อ
เฮ้ยจริงๆอาจจะมีก็ได้นะ
โอเค ทางขึ้นที่แบบ ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
ไม่มีใครไม่มีใครเก่งกว่าพี่บุ๋มอีกละโลกใบเนี้ย
ไม่จริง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 คูปองบูบี้แกทุกคนดูดิคูปองกับบูบี้โนหนึ่งเลย
<laughs>
มีใครบูบี้เท่าคูปองได้อีกไหม
เข้าไปก็นั่งฟังวิทยุไปเพลิน
How to ตกแต่งทันส์ทันแหละ
ๆก็แค่ตกแต่ง
ใช่ไหม
อะไรเป็นการตกแต่งที่แบบว่า จริงหวังแต่งเลย
อือหือ
เฮ้ยไม่ move on นะเนี่ย
ไม่ move on ว่ะ
เออ
เล่นจนอิ่มอ่ะ
จริง
<laughs> แล้วชักจะใช้รั้วเยอะเกินไปซะละ เปลี่ยนบล็อกดีกว่า
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
ไม่จริงไม่จริง
จริงจริงเลยจริงเลย
บูบี้นะ
โซนครัวนี่เอาไว้ตรงไหนวะเนี่ย
ไว้ตรงนั้นแหละเชื่อพี่
ใช่น้องเชื่อพี่มาโดยตลอด
จริง จริงเสมอ
นี่แหละ
อืม
<laughs> ปิ้งขนมปังมันตรงนี้เลยแหละ <chuckles>
ถ้าเราคิดว่าได้มันก็จะได้
เออ ใช่พี่น้องคิดว่ามันได้มาโดยตลอด
ใช่ไหม ไม่คิดเหมือนกันเลยว่ะโอ้
ใช่ จริงพี่โอ้โห
สุดยอดเลย
ว้าว
จริง
ว้าว
เหนื่อยให้วางบล็อกนี่มันเหนื่อยมากเลยนะตอนนี้นะ
อาจจะไม่ได้เหนื่อยที่วางหม้ออาจจะเหนื่อยที่พูดเนี่ยแหละ
ไม่น่าเหนื่อยวางบล็อกหรอก
<laughs>
เหนื่อยมากจริง เหนื่อยเพราะวางบล็อกนี่แหละ
อ๋อโห เสียงสูงเหมือนกันนะอย่างกับโรตีเนยกรอบ
<coughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นก่อนเถอะ
อุตส่าห์เลิกกินแล้วนะ
อุตส่าห์มีคนเลิกเล่นไปแล้วนะ
<laughs>
เรา
ยังมีคนขุดขึ้นมาอีก พี่เจอคลิปนี้ทีไรพี่จะปัดนี้แม่งให้เร็วเลย
พี่บิ๊กงงพี่บิ๊กงง
ก็งงดิเราพูดเรื่องอะไรกันวะ
<laughs> พี่คือมันเป็นอย่างนี้
ดีแล้วพี่
เกี่ยวในกรอบไหมคะ
ยังไม่จบ โอเคโอเค
แรงมาก
โอเค
<chuckles>
โอเคเลย
จริงผมนี่มันสวยสุดละจ
แต่ต้องเล่าให้พี่บิ๊กฟังก่อน
ริง
ยาวพี่บิ๊กเข้ามาสู่ลัทธินี้เลย
<chuckles>
อะไรเหรอ
พี่บิ๊กอยู่แบบ happy แล้ว
ทำไมอ่ะพี่
ทับที่โตเกียวเนยกรอบ
<laughs>
อะไรมานั่น
ไม่มีใครบูบี้เลยจริง เหลืออีกเก้านาทีนะคะ เดี๋ยวหาไม่หรอก
เก้านาที
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
เกือบไม่บอกแล้ว
ตกใจเหมือนกัน
เกือบไม่บอกแล้วเมื่อกี้อุ้ยลืมเอาไอ้นั่นมายืมหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
โน้ตบุ๊กอ่ะ
ไม่มีอ่ะ มีไหมวะมีอ่ะ
โอ้
กิฟยังไงอะ
อ้าว กิ๊บ เอ่อ เดี๋ยวไปเอา วางไว้ในกล่องได้เปล่า?
โอ้ ดูสปอย
วางไว้ในกล่อง ฮัลโหล วางไว้ในกล่อง กล่องตรงไหนก็ได้วาง ๆ ไป เดี๋ยวไปเอา
ไหนไว้แป๊บนึงนะก๊อปมาก่อน
เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอา เนี่ยแหละ คนไทยต้องมีน้ำใจ
อยู่นี่นะ
เออ
ห้ามมองนะหันหลังด้วย
ตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่มองหรอก
ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่
เชื่อ
เฮ้ยตกแต่งให้ทันก่อนแป๊บนึง
เก้านาที เอ้อแต่งไงดีวะ
เก้าอี้ ตกแต่ง ไอ้ของตกแต่งไงพี่ เอา
พระเจ้านี่ยังคิดไม่ออกเลยจ้ะ
เอ่อ
มันรู้แต่ว่าต้องมีทุกอย่างสินะ
มันวางทับกันได้
Who think
อุ๊ยวางทับกันได้ น่ารักที่สุดเลย เสียงเป็นอะไร
เสียงหลง
เสียงเป็นอะไรเลย
เสียงแบบ โอ้โฮ เสียงแบบโนตี โนตีก็มาอ้าวอะไรวะเนี่ย
โนตีหนึ่งเออ
โนตีแล้วหนึ่ง
<laughs> แสดง
ตีโน
ก็โน
ว่าไม่ได้
ตุน
ตีไปเลย
ตีนะเนี่ยโนตีเนี่ย
ตี
เออ
เย้ย
เออ
งงไปหมด
Have โต๊ะครับ
นี่ไงคลิปคลิปก็ไม่เงียบแล้ว
กู
เออ
มันดูว่างอะว่างผิดมนุษย์มนาใช่ แบบนั้นเลย
จริงเปล่าเนี่ย
จริงจริงเสมอมา
Oh my god Jesus Christ
จริงหวังแต่ง
เฮ้ยพี่เผลอเอาบล็อก
ไม่ move on อีกอะ
ไฟทิ้งไปว่ะ
ครับ กิฟต์ ได้พี่ อะ
โอเค
ก
ผมได้ไหม
ขอบคุณครับ
็
ดับเบิลไฟ ดับเบิลมันตรงนี้
เอาอีกเจ็ดนาทีจ้ะ
เจ็ด
อี
หวังแต่งอยู่อีกหรือเปล่า หวังแต่งต้องรีบได้แล้วนะ หวังแต่งอะ บล็อกอยู่ไหน?
โอ้ยลืม เอ็นวิวได้ไง ไม่ดีเลย
จริง
แล้วก็อะไรอีกที่ซ่อม มันดูแบบ <laughs> บ้านใหญ่แต่แบบ
อยากสร้างอะไรแบบนี้มานานแล้ว
มันไม่เหมาะสมเลยนะ
เดี๋ยว ใคร ใครทุบระฆังอะ
มัน
<laughs> เสียงระฆังมันดังมากเลยอะ
ไม่ได้ยินแหละว่า ของตกแต่งอุ้ยลืมไปเลยว่าเคยมี <laughs> ใช้
น้อยใจว่ะ
ใช้อย่างอื่นอยู่เมื่อกี้
โอ้โฮ เอามาขายแบบนี้น้อยใจว่ะ คนขายน้อยใจ
ต้องน้อยใจไปนะกำลังใช้อยู่จ้า
น้อยใจมากๆ
อื
พอไหม
ม
พี่ไม่พอ
ฉันวางแค่คุณวางฉันวางเข้าไป
อะ ใช่
พื้นที่มันก็จะหายว่างแล้ว
ใช่แล้วล่ะ อย่างนั้นเลย
ว้าวนั่นแหละ
ใช่เลย
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ
ใช่ เฮ้ย ฮัลโหล
<laughs> ได้ยินอยู่ กวนหน่อยไม่ได้เลยไงเฮ้ย
อ๋อได้ยินนะ อ๋อ นึก นึกว่าไม่ได้ยิน นึกว่าไม่ได้ยินไง
โอ้โอ้โอ้
เหลือกี่นาทีนะ
ขณะนี้เหลืออีกห้านาทีโอ้โหเยี่ยมเลย
ห้า
โอ้
ตื่นเต้นมากตอนนี้
นาที ห้า นาทีได้อยู่ อะโถ เหลือ ๆ เหลือๆ
เออเหลือๆมา
ใช่ เหลือ ๆ เลยเนี่ย เหลือที่ไหนล่ะ โอ้โฮ
มันดูไม่สมกับการตกแต่งแบบนี้
พอเพิ่มมาปุ๊บ ค่อยดูแบบจัดใกล้
จริงๆที่คิดไว้มีอีกเยอะเลยอ่ะแต่ใส่บัตรทานนะเนี่ย จบเลย
ทันทำไมจะไม่ทัน
ใส่นี่ก่อนละกันเอ้ามันอยู่ใน Ender Chest สินะอืม
นี่คือบอกเลยว่าแบบสวยอ่ะสวยที่สุดละ
เอาว่ะ
กล้าพูดมาได้ยังไงวะเนี่ย
แฮชแท็กขิงหนึ่ง
มาก
ขิงแล้วหนึ่ง
<laughs> แฮชแท็กขิงหนึ่ง
ๆเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยพี่บุ๋มอ๋ออยู่กล่องนี้
ใช่แล้วอย่าลืมหันหน้านี้
คือเป็นการตัดที่แย่มาก
อืมอะไรอีกอุ้ยอันนี้ก็น่ารักอุ้ย
ใช่ จริงพี่อย่างนั้นเลย
ไม่น่ามาป้ายยาเลยนะคุณปองนะ
<laughs>
ไม่ดีเลย
อุ้ย เฮ้ยอันนี้โล่งอันนี้โล่งรับไม่ได้รับไม่ได้ไม่ชอบอะไรโล่งๆพอใจละพอใจพอใจ
กี่นาที
สามนาทีจ้า
สามนาที
สามเหรอโอ้เหลือเฟือเหลือเฟือ
ทันอยู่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 
นี่แหละเหลือเฟือเหลือเฟือ
<laughs>
อืม
ยิงหวังแต่ง
เฟือกันเลยทีเดียวเชียว
ก็อีกอันนึงอีกอันนึงเป็นนาฬิกาเล็กๆ
จริงพี่อย่างนั้นเลยดีดูดี
ตัวนี้เสียงเริ่มเบาลงไม่ใช่เลยนะ
ดูเก๋ ขอโทษ
<laughs> เออดีใช่ไหม
ขอโทษละกัน
อีกแล้ว ค่าคนดูหัวแตก
ไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปปรับ เดี๋ยวบูทให้เองไม่ต้อง
ดูหูแตกก็ก็เป็นเพราะคูปองนะเราไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเหมือนกัน อืมเอออืม อืมเอออ๋อ
บ้านที่ดีคือบ้านที่ไว
ใช
ใช่
่
ใช่
โอเค
เราไม่ต้องไปสร้างเยอะหรอก
ก็
เราจะแต่งจนวินาทีสุดท้าย
เฮ้ยเยี่ยม
ใช่
ห้องนี้มันว่างอีกเละใคร ทำไมมีสิทธิ์ว่างอืม
กี่นาทีจะวางพื้นทันไหม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีจ้า
จะไม่เป็น ไหม
เย
หนึ่งนาทีทัน
่ ฉันผู้ทำไม่ทันแล้วข้างล่างยังไม่ได้ใส่อย่างที่อยากจะใส่เลย
มันคงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้
ยังทันอยู่
ไม่นะ
ยังทันอยู่โอเค แล้วก็อันนี้มาหน่อยอันนี้อันนี้โอเคดวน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 จับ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 ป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 ับ
เออว่ะเอาว่ะ
จับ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 
ประตูรั้วเข้าตรงนี้
นี่แหละ จับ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 เอาโอ้เยอะไปจับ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 
เออมีจับจับหนึ่ง อะไรวะน่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บกี่นาที
เป็นอะไร
กี่นาทีมันรีบมันเวลาเร่งรีบปั๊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 บ
เป็น
สามสิบวิ
ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บมันมันต้องให้มันดูเร่งรีบนะพี่ปั๊บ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 โอเค
<sighs>
นี่แหละโอ้โห
หาของไม่เจออู้อู้อู้เจอพอดี
เหลือเฟือ เหลือเฟือเลยเหลือเฟือปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปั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 ๊บ
แต่ว่า
แอนวิวมันอยู่ไหนวะ
พี่น่าจะใส่สัตว์ไม่ทันแล้วแหละ
โอเคเสร็จวางมือแล้ว
ว้าว
ขิงวะ
ใส่ไฟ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 เอ้ย
เอา
ใส่ไฟอ่ะพี่พี่เป็นคนหมดไฟเหรอ
อึบ โอ้ยนั่นไงหมดเวลา
เย้
เฮ้ย Welcome to บ้านหมายเลขหนึ่งจ้า
เดี๋ยว หมายเลขหนึ่งได้เลยค่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียวต้องบ้านต้องเป็นบ้าน modern ว่าแล้วเชียว
ว้าว
ไหนไม่มีไม่มีคำว่า modern เลย
ว้าว นี่ไงบอกแล้วว่าบ้านโมเดิร์น
ว้าว
ไหน modern
โมเดิร์นจะตายเนี่ยพี่โอ้โหดูทำจากไม้
no modern มัน wooden ได้ไหม
โอ้โห ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าบ้านนี่สิบเท่าเลย
โอด
แต่พี่ตกแต่งข้างในไม่ทันเท่าไหร่
<laughs> โอ้โหอันนี้คือตกแต่งไม่ทันเหรอครบ
รัก
ใส่
ครัน
จริงหวัง
จริงๆ
อุปกรณ์
แต่ง
ข้างล่างมันจะต้องเป็นฟาร์มข้าวแล้วก็มีมีแกะกับไก่ด้วย แต่มันใส่ไม่ทัน
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง เฮ้ย ชั้น สอง มีเตียง มี อ๋อ มีทุกอย่างเลย
มีแค่นี้แหละครับสำหรับบ้านหมายเลขหนึ่งต่อไปบ้านหมายเลขสอง
ลงไม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ยังดูไม่เสร็จ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ๆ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 
แล้วโอ้โหนี่ไง
เฮ้ย ๆ ๆโม Modern
บ้าน modern แบบ modern เอ้า
Modern Modern เลย Modern เลยอุ๊ย
<chuckles> อ้าวมีใครใครเอาช่องมาปิด
โอ้โหมีกับดักว่า
ไม่ได้มี
นิสัยไม่ดีเลย
ไม่มีโอ๊ย
ว้าวกล่องแบบโคตรกล่อง
ดูห้องนอนเสียก่อน
ดูใช้พื้นที่ได้แบบ
ที่สุดยอดเลย
Yes Yes
ดีกับพื้นที่เราเยอะเลยว้าว มีห้องนอนก็ห้องคราบคองแล้วก็ห้องกินข้าว
ก็ นี่แหละนะ
อันนี้ร้อยวันจริงเหรอ?
ประมาณนี้
นี่ ๆ ๆ นี่ไง
เออ มี อ๋อมี Nether ด้วย
อ๋อรู้ไหมพี่มองครั้งแรกพี่นึกถึงอะไรพี่นึกถึงคาเฟ่ <laughs> พี่ขอโทษนะ
เออ
พี่
แล้วก็มันสวยเป็นคาเฟ่
แรงมาก หมายเลข สาม
หมายเลขสามโอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
บ้านใครอะ
ว้าวในข้างใน้
เฮ ย
อ๋อ
โอ้โฮ
ว่า
หนึ่งร้อย วัน คือทารุณกรรมล้วน ๆ เลยอะ
นี่คือแบบว่าก็คือแบบเล่นกับเพื่อนตอนแรกแล้วจะแล้วก็จับเพื่อนมากินถูกต้องไหม
มีเตียง แน่ๆจับเพื่อนไม่เท่าไร
เตียงดำด้วยประเด็น
คือแบบหาหัวมาได้ด้วย นี่ไง
<laughs>
แสดงถึงการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน
ต่อไป
อย่างน้อยต้องได้มาหนึ่ง
หมายเลขสี
หัว
่โอ้นี่ไงก็มีทุกอย่างจริงๆเห็นไหม
เฮ้ ย มีทุกอย่าง
บอกแล้วบ้านพี่บิ๊กนี่คือแบบ
เฮ้ย โอ้โฮ
ครัวเป็นครัว
แล้วดูเตาเผาสิ เตาเผาแบบครบมากเลยอะ
ครัวเป็นครัว
แล้วกล่องแบบ
ที่เก็บของเป็นที่เก็บของ
จริงห้องอาบน้ำ
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อห้องอาบน้ำด้วย
โอ้โฮหนึ่งร้อย วันแล้วอาบน้ำ โอ้โฮ เรานี่คนสกปรกไปเลย
<laughs> อัน
<chuckles>
มีเตียง
นี้ห้องนอน
มีห้องแคสเกม Oh my god
ตู้เย็นด้วย
ใช่
ไหนฝั่งนี้มีอะไร
ว้าว
โอ้โฮห้องกล่อง
ห้องเก็บของ
โอ้โฮดูสิ
ว้าว
กล่องเยอะกว่าของน้องอีกนะเนี่ย
อืม
แล้วลงไปดูข้างล่าง
อันนี้ก็คือบ้านของพี่บิ๊กส์
มีปลูกผักด้วย
เขาดูแบบครบจริงๆ
ถ้าเวลามากกว่านี้นี่น่าจะปลูกฟาร์มอ้อยกับฟาร์มไผ่แล้วนะ
<laughs>
อืมใช่
จริง
ๆ ๆ ก็ ร้อยก็ร้อย
ๆเนี่ย
วันไง ก็เรา อิ อิงหลัก อิงความเป็นจริงว่า เออ เราเอาชีวิตรอดจริง ๆ อะมันต้องเป็นอย่างงี้แหละ
แต่มันก็ต้องมีสิ่งก่อสร้างอื่นเหมือนกันไง ถูกไหมล่ะ
อืม ได้แค่นี้แหละ
เอาเราเอาบ้านไงเราเอาบ้านนี่แค่บ้านนะ
<chuckles> ใช่ อันนี้คือแค่บ้าน ของพี่บุ๋มก็แค่บ้าน
เราปิดคีย์กันแกเอามันก็แค่บ้านโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนก็ชอบบ้านหลังไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดทุกปุ่มยกเว้นปุ่มอัน